สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา นำเสนอวิธีการเพาะเม็ดคีเปนะคะ นี่ค่ะ นี่เราอบไว้ เราอบไว้ในกล่อง จะใช้กล่องเอ่อกล่อง กล่องที่เป็นกล่องพลาสติก ของกล่องไอติม กล่องข้าว กล่องอะไรก็ได้เนี่ยค่ะ เพาะ เพาะเอ่อเม็ดคีเปนะคะ ทำเหมือนกับเม็ดมะลิเลยอะค่ะ เม็ดมะลิก็ทำแบบเดียวกันเนี่ยอบ คือคีเปเนี่ย เปลือกเขาแข็ง แข็งเหมือนมะลิอย่างเงี้ยค่ะ มะลิก็แข็งเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราได้เม็ดมาแล้วเนี่ย เราจะเอาไปลงถุงดำเลย เพื่อให้เขางอกแตกใบ เพื่อให้เขางอกแตกใบขึ้นมาไม่ได้หรอกค่ะ มันเขาจะเม็ดจะเน่าจะเสีย มันจะต้องมีวิธีการเพาะโดยการนำเม็ดเขาเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเราจะแกะนะคะเนี่ยค่ะ นี่คือขุยมะพร้าว นี่คือขุยมะพร้าวที่มีความชื้นนะคะเนี่ย ขุยมะพร้าวที่มีความชื้น เนี่ยแล้วเราใช้ขุยมะพร้าวเนี่ย ใส่ไว้ในกล่อง โรยลงกล่องโรยลงพื้นเนี่ยค่ะโรยลงพื้น แล้วเราก็เอาเม็ด เม็ดคีเปเนี่ยค่ะ เม็ดคีเปนะคะเนี่ย อันนี้คือเม็ดที่เราทำ อบไว้ประมาณ สองอาทิตย์นะคะประมาณสิบประมาณสิบห้าวันน่ะ หรือสิบกว่าวันก็แล้วแต่เม็ดของเขานะคะเนี่ยค่ะ นี่คือเราก็ใช้เม็ดของเขาวางเรียงไว้ในไว้ในนี้ วางเรียงไว้ แล้วก็ใช้ขุยมะพร้าวที่มีความชื้นน่ะ ปกเม็ดหมกปกปกเออปกเม็ดคุมเม็ดเขาให้หมดเนี่ยค่ะคุมให้หมด คุมคุมนี่เราทำตัวอย่างให้ดูนะคะเนี่ยค่ะคุมให้หมด เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้เราก็ปิดฝาให้มิดชิดแต่ว่า ตัวนี้คือว่าเขามีรากแล้วเราเอาเอาเราเอากล่องที่มีรากแล้วออกมา กล่องที่เรากำลังอบอยู่นี่คือเราจะใช้กล่อง หรือไม่ก็เป็นถุงถุงดำก็ได้นะคะถุงดำอบเอาไว้ในที่มืดอะค่ะ โดยการวิธีการก็ใช้ขุยมะพร้าวแบบนี้แหละค่ะ ชื้นๆอย่างเงี้ยปูปูรอบในถุงดำหรือในกล่องอะไรก็ได้เป็นกล่องกล่องข้าวกล่องที่เราจะใช้อบอ่ะห้ามให้มีอากาศเข้าอ่ะ มิดชิดเด็ดสนิทให้ห้ามให้มีอากาศเข้าเลยนะคะ อบไว้ประมาณสักสิบวันสิบสิบสามสิบสี่วันประมาณเนี้ย นี่นี่คือนี่นี่คือคือตัวที่เราอบเนี่ยตัวตัวนี้คือใช้เวลาในการอบประมาณสิบห้าวัน สิบห้าวันนะคะเนี่ย เราก็มาแกะออกก็เราแกะออกนะ แกะ แกะออกเนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆเขี่ยออกดู เนี่ยค่ะ เนี่ยรากเขาก็จะเริ่มงอกเนี่ยเนี่ย ต้องทำวิธีนี้เท่านั้น คีเป คีเปนี่ถ้าเราได้เม็ดสดเม็ดสดๆมาเนี่ยนะ แล้วเราจะเอา ไปลงถุงดำเลยสมมติไม่มีรากนะไปลงถุงดำเพราะรอวันที่จะแตกใบแตกราก ไม่มีทางนานค่ะหรือไม่ก็อาจจะไม่ไม่ไม่งอกเลยไม่ได้ผลค่ะวิธีเพาะคีเปเขาต้องทำอย่างนี้ค่ะเนี่ยเขาจึงจะมีรากออกมาเห็นไหมวิธีทำให้เขามีรากก่อน เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้รากยังนิดอยู่เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ รากเล็ก รากเล็กอยู่ นี่ นี่ก็นิดเดียว เออ นิดเดียวเนี่ยค่ะ นิดเดียว แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่มันไม่ค่อยเยอะ มันไม่ค่อยน้อยนี่ ยิ่งเล็กใหญ่เลย เนี่ยค่ะ อืม นี่เนี่ย นี่นิดเดียวเนี่ย รากนิดเดียว ค่ะ อืม แล้วก็ อันนี้ นี่ก็ออกหน่อยเดียว ออกนิดเดียว เยอะน้อยอยู่ ถ้ามาถ้าเกิดว่าเรายังไม่พอใจนะคะ แบบยังสั้นอยู่เนี่ย วางลงไปใหม่ วางลงไปใหม่ จัดการ อบต่อ อันไหนที่มัน อันไหนที่มันยาวๆแล้วก็เลือกออก นี่นี่นี่อันนี้ออกได้ อันนี้ออกได้ ออกเลย อันไหนที่มัน อันไหนที่มันยังสั้นอยู่เราไม่ชอบอ่ะ อบใหม่แล้วก็ปิด ผนึกใหม่ ก็ใช้ก็เทปแปะให้แน่น ก็เทปก็แปะ ถ้าเรามีกล่องข้าว มีกล่องแล้วก็ปิดฝากล่องให้สนิท สนิทให้อากาศเข้า แล้วก็ไปวางไว้ในที่มืด เอาไปวางไว้ในที่มืดๆนะคะ มันค่อยได้ความชื้นของขุยมะพร้าว แล้วก็ความมืด จะเป็นการบังคับให้เขาอ่ะ เนี่ยค่ะ แตกรากออกมาไว หลังจากนั้นเราก็เนี่ยได้ละ ได้ไม้คีเปแบบรากงอกแล้ว แล้วก็ไปลงถุงดำได้เลย เนี่ย วางลงไป ใส่ลงไปในถุงดำ เพาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เลี้ยงเขาอีกประมาณหลายเดือนอยู่ค่ะ กว่าเขาจะสลัดเปลือกออกเนี่ย เปลือกแข็งมากเลย กว่าเปลือกเขาจะหลุดออก เป็นใบออกมา แต่ละใบละใบใช้เวลานานค่ะ คีเป คนที่คิดจะเพาะคีเปเลี้ยงคีเปต้องใจเย็นๆหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาโตช้าค่ะ ช่วงปี ช่วงหนึ่งถึงสองปีจะเป็นโตช้ามากค่ะ นี่ค่ะ เป็นวิธีการเพาะเม็ดคีเปของเรานะคะ เมล็ดก็เหมือนกันค่ะ เมล็ดเราก็ใช้วิธีนี้ อบ อบแบบเนี้ยค่ะ ขุยมะพร้าวอบ อบควบแน่น อย่างเงี้ย แล้วอบควบแน่นไม่ให้อากาศเข้า แต่ว่าเมล็ดเขาจะแค่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆเขาก็เริ่มออกแล้ว แต่คีเปนี่นานหน่อย คีเปจะนาน ราคาเขาเลยแพงอะค่ะ นี่เราจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการเพาะคีเปแบบนี้นะคะ เอาไปใช้กับเมล็ดก็ได้ผลค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ